สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ช่องไทเลยบอนสีนะคะ จะพามาดูบอนสีที่มีชื่อว่าเจ้ากรุงอังวะนะคะ มาดูเจ้ากรุงอังวะของเรานะคะ ต้นสูงใหญ่มาก เป็นบอนกาบมีแข้ง นะคะ สวย เป็นเอกลักษณ์ของบอนกาบนะคะ เจ้ากรุงอังวะพื้นจะออกเขียวๆขาวๆนะคะ แต่ว่า เม็ดสีของเขาจะเป็นสีชมพูนะคะ บอนกาบสวยนะคะ อันนี้เราทำเป็นฟอร์มกอนะคะ ในกระถาง8 3ต้นนะคะ ถ้าท่านใดสนใจก็ทักเข้ามานะคะ ทักเข้ามาทางไลน์นะคะ เราทำฟอร์มกอให้เรียบร้อยแล้ว ไม่ต้องรอให้มันแตกหน่อเอง เนี่ยสักพักเขา อายุเขาได้เดี๋ยวเขาก็จะมีหน่อขึ้นมา ท่านสามารถไปเปลี่ยนกระถางไซส์ใหญ่กว่านี้ได้เลย นะคะ อันนี้เนื่องจากว่าเราทำจำนวนเยอะ นะคะ ล้นตู้ พอเราเอา ชนิดอื่น ออกมาจากกล่อง มันก็ไม่มีที่ไว้ เราก็เลยต้องเอามาทำกอ นะคะทำกอไว้เลี้ยงดูกันไปเรื่อยๆจนกว่าจะมีคนรับไปดูแลนะคะ สนใจทักมานะคะ เจ้ากรุงอังวะมีหลายกระถางนะคะ ต้นแข็งแรงแล้วนะคะ ถ้าท่านรับเราก็จะเลือกต้นสวยๆให้เนี่ย นะคะ สวยงาม บางคนก็ชอบบอนพื้นแบบนี้เนาะ ขาวๆเขียวๆนะคะ บางคนก็ชอบแดงๆแล้วแต่ความชอบ แต่บอนสวนเราน่ะสวยนะคะ ราคาถูก กระถาง8 250รวมส่ง ถ้ารับ2กระถางก็ลดให้อีกนะคะ ก็ลองทักมานะคะ เบอร์โทรเดี๋ยวเราจะแขวนไว้ใต้คลิปนะคะ นี่เจ้ากรุงอังวะ กอเขาจะสวยจะไม่ฟอร์มสูงเหมือนไก่นะคะ อย่างไก่เนี่ย สูงชะลูดเลย แต่เจ้ากรุงอังวะเนี่ย ฟอร์มเขาจะเป็นแบบ กำลังงามนะ คะ กำลังงาม อันนี้เขายืดเฉยๆเขายืดเพราะว่ายืดหาแดด มันไม่มีแดด นะคะ แดดมันมีแค่ครึ่งวัน เขาก็ยืดหาแดดไปแต่สวยนะคะ เนี่ย ถ้าท่านรับไปเนี่ยเลี้ยงให้เขาได้ อายุสักหน่อยเปลี่ยนกระถางได้เลย นะคะ เปลี่ยนกระถางได้ สวยงามเนี่ย ดูแข้งดูกาบเขา บางคนเขาก็ชอบบอนกาบ นะคะ ช่องไทเลยก็มีบอนกาบพอประมาณอยู่นะคะ มีหลายชนิดยังไม่ทำจำนวน ก็กะว่านี่แหละนะคะ เดี๋ยวก็จะทำจำนวนแล้วนะคะ อันไหนที่เรามีจำนวนเยอะแล้วก็คงจะไม่ทำแล้วนะคะ ก็จะ ขายจำหน่ายในกระถางไซส์ใหญ่ไปเลย นะคะ จำหน่ายกระถางไซส์ใหญ่ไปเลยทำจำนวนมามันก็ เกะกะ คนอื่น ให้คนอื่นเขาได้เติบโตบ้างนะคะ นี่เจ้ากรุงอังวะ เศษดิน สนใจทักมานะคะ ดูฟอร์มเขาก่อน สูง สูงมากกว่าไม้บรรทัดแหละนะคะ 30-40 เซนสูงกว่านั้นได้อยู่นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ